โหลโหลสวัสดีค่ะ ดิฉันกมลวรรณเรืองรัตน์สุนทร จากช่อง JiG Amulet รายงานตัวค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จิกก็จะพาทุกท่านมารู้จักกับพระคำข้าวรุ่นพิเศษ สมเด็จองค์ปฐมติดพระธาตุห้าพระองค์ค่ะ พุทธลักษณะของพระคำข้าวรุ่นพิเศษ สมเด็จองค์ปฐมติดพระธาตุห้าพระองค์ เป็นพระผงสีขาว ด้านหน้าเป็นรูปสมเด็จองค์ปฐมมีพระบรมสารีริกธาตุติดอยู่ด้านหน้าห้าพระองค์ ด้านหลังเป็นยันเกราะเพชร องค์พระมีอยู่ด้วยกันหลายพิมพ์ มีทั้งแบบปิดทองและไม่ปิดทองค่ะ สำหรับบริเวณด้านหน้าเป็นรูปสมเด็จองค์ปฐม มียันอุณาโลมอยู่ด้านบนซ้ายและขวาขององค์พระ บริเวณฐานพระเขียนคำว่า วัดท่าซุง ด้านบนองค์พระติดพระบรมสารีริกธาตุห้าพระองค์ ในส่วนของด้านหลังเป็นรูปยันเกราะเพชร มีสองลักษณะ แบบพิมพ์ยันเกราะเพชรจม และแบบพิมพ์ยันเกราะเพชรนูน และใต้ยันเกราะเพชร อุดด้วยผงคำข้าว ซึ่งมีหลายลักษณะ ด้านล่างมีข้อความเขียนว่า รุ่นพิเศษ และคำว่า พระราชพรหมยาน ขนาดเท่าองค์จริง มีความกว้าง หนึ่งจุดเก้า เซนติเมตร และความสูง สองจุดสี่ เซนติเมตร การพุทธาภิเษกครั้งที่หนึ่ง วันศุกร์ที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครั้งที่สอง วันวิสาขบูชา ที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ปาฏิหาริย์พระคำข้าว สำหรับเรื่องเล่าปาฏิหาริย์พระคำข้าวเรื่องนี้ จิกได้นำมาจากหนังสือพ่อรักลูกสอง พิมพ์ถวายในวาระครบรอบเจ็ดปี แห่งการมรณภาพของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระราชพรหมยานค่ะ สำหรับเรื่องเล่านี้เป็นเรื่องที่คุณมะลิคงสิริได้เล่าไว้นะคะ คุณมะลิคงสิริเป็นคนที่บ้านอยู่จังหวัดจันทบุรี และได้เป็นลูกศิษย์ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ มาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ต่อมาเมื่อวัดท่าซุงได้มีการจัดสร้างพระคำข้าวขึ้น ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม สำหรับไว้มอบให้กับญาติโยม ไว้สักการะบูชา และป้องกันภัยอันตรายต่างๆ คุณมะลิได้ไปถวายสังฆทานที่วัดท่าซุง และได้รับพระคำข้าว รวบรวมได้ทั้งหมด แปดสิบสี่ องค์ คุณมะลิมีอาชีพลากไม้ซุงจากประเทศเขมร เพราะว่าบริเวณที่คุณมะลิอยู่นั้นติดกับพรมแดนเขมร ซึ่งคุณมะลิก็ได้แจกพระคำข้าวให้กับลูกน้องทุกๆคน เพื่อเอาไว้ป้องกันภัยพยันอันตรายต่างๆ และสำหรับพี่น้องครอบครัวของคุณมะลินั้น ทุกๆคนจะมีความเคารพนับถือพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานเป็นอย่างมาก จึงมีความเชื่อมั่นในวัตถุมงคลของท่าน เมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคม พศสองห้าสามหก คุณมะลิได้ให้ลูกน้องนำรถแทรกเตอร์สำหรับลากไม้ซุงไปลากไม้ในเขตเขมรจำนวนสองคัน โดยในครั้งนั้นมีคนงานไปทั้งหมดแปดคน และทุกคนห้อยพระคำข้าวทั้งหมด สำหรับทางเข้านั้นเป็นอีกทางหนึ่ง และทางออกก็เป็นอีกทางหนึ่งเหมือนกัน สรุปก็คือต้องเข้าและออกคนละทางกัน สำหรับขาออกนั้น เวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาที่ทางออกไม่มีใครทราบมาก่อนเลยว่าเป็นทางที่ยวนได้วางกับระเบิดรถถังเอาไว้ ปรากฏว่ารถแทรกเตอร์ที่ลากไม้ซุงไปทับกับดักระเบิดเข้า ทำให้เกิดระเบิด และเป็นที่น่าอัศจรรย์ ระเบิดนั้นกระเด็นออกไปข้างนอก ไม่ทำอันตรายแก่คน มีแต่รถแทรกเตอร์ตีนตะขาบ ที่ตีนตะขาบขาดไปสองอัน ทำให้คนงานทุกคนมีความเลื่อมใสในองค์หลวงพ่อมากยิ่งขึ้น คุณมะลิบอกว่าปกติแล้วระเบิดรถถังนี้เมื่อระเบิดขึ้น ก็จะทำให้รถพลิกคว่ำ ผู้คนบาดเจ็บหรือล้มตายกันทุกคน สภาพรถจะแหลกและกระเด็นออกเป็นเสี่ยงๆ สำหรับบริเวณที่รถโดนระเบิดนั้น ห่างจากหมู่บ้านบึงชนังประมาณ สามกิโลเมตร และเมื่อชาวบ้านได้ยินเสียงระเบิด ก็พากันมาดูทั้งหมู่บ้าน โดยคิดว่าคงจะตายกันทั้งคันรถแน่เลย เมื่อเห็นว่าทุกคนอยู่ในสภาพปกติ ทำให้เกิดความประหลาดใจมาก พากันถามเซ็งแซ่ว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงไม่เป็นอะไรเลย เพราะบริเวณหลุมระเบิดนั้นกว้างประมาณสามศอก ลึกประมาณสองศอก แต่คนกลับไม่เป็นอะไรเลย และถัดมาอีกห้าวัน น้องชายของคุณมะลิ ซึ่งมีอาชีพขับรถไถ และมีรถไถสองคัน เป็นล้อตีนตะขาบหนึ่งคัน ล้อยางหนึ่งคัน ได้เข้าไปรับจ้างไถที่ ติดต่อกับชายแดน ตกกลางคืนก็ฝันไปว่า หลวงพ่อมาหา และพูดว่า ให้หันหัวรถกลับเถอะลูก อย่าเข้าไปไถต่อเลย มันมีอันตราย ซึ่งในวันนั้นก็มีคนมาติดต่อให้เขาไปไถที่ข้างในอีกสักหน่อยหนึ่ง คุณมะลิบอกว่าในเมื่อน้องชายฝันอย่างนั้นในตอนเช้าเขาก็เอารถแท็กเตอร์ตีนตะขาบลากซุงออกไปก่อน เหลือแต่เพียงรถแท็กเตอร์ล้อยางยังไถต่ออีกหน่อย เพราะว่าคนจ้างขอร้องให้ไถต่ออีกนิดนึง เหลืออีกประมาณห้าไร่เอง ปรากฏว่าขับรถไถไปได้นิดหน่อย ก็ไปทับกับกับระเบิดเข้า ล้อยางด้านซ้ายแหลกละเอียดกระเด็นไปไกลถึงหนึ่งกิโล ส่วนคนขับนั้นก็กระเด็นขึ้นไป แล้วตกมายืนอยู่ข้างๆรถ เท้าด้านซ้ายแตก จนจะต้องตัดขา เพราะว่าคนขับเพิ่งเข้ามาทำงานได้วันเดียว ยังไม่ได้รับพระคำข้าว สำหรับคนจ้างเมื่อเห็นแบบนั้นก็ให้ไปตามรถเถ้าแก่มาดึง แล้วก็รับคนเจ็บไปส่งโรงพยาบาล ในส่วนของรถแท็กเตอร์นั้นยังกลับไม่ถึงบ้านเลย เมื่อได้ข่าวก็รีบไปดึงรถไถกลับ เมื่อรถแท็กเตอร์มาถึงและห่างไม่มาก น้องชายของคุณมะลิก็สั่งให้นำลวดสลิงไปดึง และน้องชายของคุณมะลิก็ลงไปยืนสั่งการอยู่ข้างล่าง ห่างออกไปประมาณสิบห้าเมตร โดยมีคนงานสองคนอยู่บนรถ ซึ่งด้านล่างมีคนงานอยู่สี่คน แต่พอรถเคลื่อนเข้าไปได้หน่อย ก็ทับกับระเบิดเข้าอีก ปรากฏว่าเป็นระเบิดที่ซ้อนกันสองลูก มีเสียงระเบิดขึ้นสองครั้งติดกัน แรงระเบิดทำให้ตีนตะขาบขาดข้างหนึ่งทั้งหมด และปลิวออกเป็นสองอัน อันหนึ่งกระเด็นไปทางอื่น ส่วนอีกอันหนึ่งกระเด็นมาทางน้องชายของคุณมะลิ คุณมะลิบอกว่าน้องชายเล่าให้ฟังว่าตัวของเขานั้นเหมือนมีคนมากดให้ต่ำลงไป แท็กปลิวเฉี่ยวหัวไปนิดเดียว ผมของเขายังเป๋ไปทางที่ปลิว ตัวของเขาเองก็มีความเข้าใจว่าตัวเองคงจะคอขาดแน่ ผู้คนที่เห็นเหตุการณ์ต่างก็คิดว่าต้องตาย คอขาดตายแน่ๆ เพราะว่าเมื่อได้ยินเสียงระเบิด ก็มีฝุ่นตลบไปหมด สำหรับรถนั้นมีคนเห็นว่าคล้ายๆกับมีเสื่อลำแพนหุ้มคนที่อยู่ในรถ และร่างรถทุกคนไม่มีใครรับอันตราย แม้แต่คนเดียวเลย คุณมะลิบอกว่าคุณมะลิมีความเชื่อมั่นเป็นอย่างมาก ว่าด้วยบารมีของพระคำข้าว ได้คุ้มครองให้ทุกคน ปลอดภัย ปราศจากภยันอันตรายทั้งปวง และคุณมะลิยังบอกอีกว่าสำหรับเรื่องที่เล่ามาทั้งหมดนี้ขอรับรองว่าเป็นความจริงทุกประการ และที่คุณมะลิเขียนมานี้ก็เพื่อที่จะให้ลูกศิษย์ของหลวงพ่อ มีความเชื่อมั่นในบารมีของท่าน และวัตถุมงคลทุกชนิดของท่าน และเผยแผ่คุณงามความดีของท่าน ที่ได้ช่วยป้องกันอันตรายต่างๆให้แก่ครอบครัว พี่น้องของคุณมะลิทุกคนค่ะ
วิธีอาราธนาพระคำข้าวและพระหางหมาก คำอาราธนาให้นึกถึงพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรม และพระอริยสงฆ์ทั้งหมด รวมถึงเทวดาเทพพรหม ครูบาอาจารย์ทั้งหมด มีหลวงพ่อปานวัดบางนมโค หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสูงเป็นที่สุด แล้วตั้งนะโมสามจบ จากนั้นว่าอิติปิโสหนึ่งจบ หลังจากนั้นให้ทุกท่านอธิษฐานตามความประสงค์ เมื่ออธิษฐานแล้วให้ปลุกพระด้วยคาถาของหลวงปู่ปาน อิทธิฤทธิพุทธนิมิตตัง ขอเดชะเดชัง ขอเดชเดชะ จงมาเป็นที่พึ่งแก่มะอะอุนี้ด้วยเถิด สำหรับพระคำข้าวนั้นทำได้ยากมาก เพราะว่าต้องเสกข้าวที่มีรสอร่อยที่สุดออกจากปากนำมาเสก ทำอย่างนี้ครบสามเดือนแล้วจึงบดเป็นผงนำมาเข้าพิธีพุทธาภิเษกอีกวาระหนึ่ง
ถ้าท่านผู้ฟังท่านใดมีความสนใจ และต้องการที่จะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม สามารถค้นคว้าเพิ่มเติมได้ที่ หนังสือสมบัติพ่อให้ มีจำหน่ายที่วัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานีค่ะ ทางทีมงานช่อง JiG Amulet ก็ต้องขอขอบคุณ ท่านอาจารย์ปรัชญาสุขนิ่ม หัวหน้าแผนกเทคนิคพลังงาน วิทยาลัยเทคนิคสัตหีบเป็นอย่างสูงค่ะ ที่ท่านได้เมตตา กรุณานำพระมาให้ทางช่อง JiG Amulet ได้ถ่ายทำคลิปนี้ค่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง JiG Amulet ด้วยนะคะ ขอบพระคุณที่รับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ
สามารถรับชมคลิปวิดีโอเพิ่มเติมได้ที่ YouTube ช่อง JiG Amulet ค่ะ